พระธรรมพระวินัยคือหนึ่งเดียว ไม่แยกพุทธธรรมสงฆ์ก็หนึ่งเดียว เหมือนประตูนี้เนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเข้ามาถึงห้องก็ถึงห้องที่เดียวเข้าห้องนี้ก็ได้แม่ครับอาจารย์ที่หลวงปู่ดูก็เหมือนเข้าห้องพระสงฆ์ก็มาถึงห้องพระพุทธเมื่อถึงพระพุทธก็ออกประตูไหนก็ได้ทีนี้ขอให้เข้ามาให้ได้เข้าโดยพระพุทธเข้าโดยพระธรรมเข้าโดยพระสงฆ์ ไม่ต้องเห็นตัวท่านไม่ต้องถึงองค์ท่านไม่ต้องเกิดร่วมสมัยกับท่านแต่สังขานุภาพอยู่ทุกอนูในบรรยากาศในโลกนี้ไม่มีที่ว่างที่ไม่มีพุทธธรรมสงฆ์แค่เราน้อมใจไปแต่ใจเราน้อมไปหากิเลสตอนนี้ไม่น้อมไปหาธรรมสงฆ์ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวเราไม่ต้องวิ่งหาที่ไหน คิดเดี๋ยวนี้ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวนี้น้อมจิตเดี๋ยวนี้ถึงพุทธะเดี๋ยวนี้ เห็นไหมที่ให้เด็กตั้งนะโมเหมือนพุทธเจ้าอยู่เหนือเศียรเจ้าเขาจะได้บุญเยอะไม่ใช่ตักแต่ว่านะโมตัสสะแต่ถ้าปุ๊บ องค์ใหญ่ๆนั่งข้างบนไม่กลัวผีไม่กล้าทำบาปมุ่งมั่นตั้งมั่นมันนิ่งมากเดินบิณฑบาตรูปเดียวกลางป่าแต่พ่อผู้ใหญ่อยู่เหนือเศียรเกล้าเราจะกลัวอะไรทุกย่างก้าวมันจะชัยชนะเมตตายิ่งใหญ่แล้วนะแต่ ใจเราไม่มีพ่อไปมีโมหะโทสะไปมีความปรุงแต่งก็เลยกลัวหมดแค่วางใจให้ถูกวางใจที่พุทธธรรมสงฆ์ก็จะนำจิตเรา ส่งตรงถึงองค์พระศาสดา ทั้งทุกอย่างทานศีลภาวนาสมาธิพระให้เราส่งตรงถึงพระองค์ ส่งถึงพ่อเลยอาจารย์เดินบิณฑบาตรูปเดียวแต่พ่อผู้ใหญ่เหนือเศียรเกล้าพอใส่ปุ๊บแล้วก็น้อมส่งน้อมส่ง พระพุทธองค์ทรงรับทรงรับทราบเป็นอานุภาพสะท้อนนี่คือคำว่าพุทธบารมีดังนั้นทุกอย่างที่มาคือความดีเป็นเครื่องรับประกันในอานุภาพพระรัตนตรัยว่าไม่ทิ้งคนดีจะเกิดขึ้น ตามสมควรแก่การปฏิบัติอย่างแน่นอนอนุโมทนา